สบายดีทุกคน นี่แม่บ้านเพิ่นสิเฮ็ดแกงอ่อมไก่ทุกคน แกงอ่อมไก่แซ่บๆ นี่กำลังคั่วให้มันหอม เติมน้ำใส่ทุกคน นี่เติมน้ำใส่ก่อน คั่วให้มันหอมก่อน ปิดฝาก่อนพี่น้อง ให้มันสุกก่อน จึงเอาผักลง มาทุกคน สิเอาเห็ด เอาหมากบวบ เอาฟักทองลงไปทุกคน นี่แกงอ่อมไก่เฮา ฝีมือแม่บ้าน ใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วทุกคน เหลือแต่ผักอีตู่ อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวส่ำนี้ก่อน ให้มันสุกก่อนเนาะ เดี๋ยวพ้อกันในโต๊ะ สวัสดีครับ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ กับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บคือเก่า มาพี่น้อง มื้อนี้มากับแม่บ้านอีกแล้วมื้อนี้
สบายดี มื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง อ่อมไก่ ใส่บักอึ
มา มาพี่น้องเอ้ย
แล้วก็นี่ ทอดส้มปลาใส่ไข่
กับข้าวกับน้ำพี่น้องเอ้ย นี่แกงอ่อมไก่ นี่พี่น้อง กับปลาส้มทอดใส่ไข่พี่น้อง ไข่เจียวกับปลาส้ม มา มา สองอย่างกับข้าวพี่น้องเอ้ย ก่อนสิลงมือก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนี่เด้อ มา มาพี่น้อง บ่ไรอย่าห่าง ลุย นี่แกงอ่อม มื้อนี้เมนูสองอย่างทุกคนเลย ไข่เจียวปลาส้ม นี่ ยุบคำใหญ่ๆ ใส่พริกสด นี่ แกงอ่อมไก่ทุกคน ฝีมือแม่บ้าน หอมแมงลัก หอมผักอีตู่ทุกคน
พอดี พอดี พอดี
แซ่บ มาเด้อ แซ่บๆ กัน ทอดไข่ใส่ปลาส้มก็แซ่บเหมือนกันนะทุกคน
ร้านมันเห็นปลาส้มอยู่ ปลาส้ม
ปลาส้ม
ปลาส้มน้อยพี่น้อง
กินก็ได้กันนะ กินปลาส้ม แซ่บ
เอามาพริกร้อยใส่
ผักกับผักแกล้มก็มีพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปหา บ่ได้ไปเก็บสวน ไปละ ไข่เจียวใส่พริก พริกสดทุกคน โอ้ คักขนาด แกงอ่อมนี่ โอ้ย คักขนาดเลยเนี่ย ใส่เห็ดหูหนู ไข่เจียว โอ้ มื้อนี้ฝนบ่ตกทุกคน งานจะดีมีแฮงยาวแล้วนะ ฝนบ่ตก ไก่เหนียวเป็นเหนียวเนาะ
ไก่นะ ไก่สดบ้าน
ไก่ลาด
แม่นไก่ลาด ไก่สด
ขนาดต้มตั้งโดนเด้อเถอะพี่น้อง
มันไก่ลาดแท้ๆนะ มันเป็นไก่ลาด
ไก่เหนียวมันจั่งแซ่บ บ่ได้ยำ มาได้ทุกคน กินแกงอ่อม แกงอ่อมแซ่บๆนำกันทุกคนเลย และกับข้าวกับน้ำ กับน้ำก็เลย แต่ละมื้อทุกคนเอ้ย จักสิกินอิหยังดี หาแต่ของกิน หาแต่แนวอยาก อิหยังก็กินไปเบิดแหละ คันบ่กินก็อยากทุกคนนะ นัวคัก ค่ะ เอามือยุบเอา มันแซ่บ
แม่บ้านหิวข้าวแฮง หรือว่าบ่อยากหยัง หิวข้าว หิวข้าวพี่น้อง อิ่มคักอิ่มแน่
สุดยอดทุกคน
คำสุดท้ายเนาะ
แซ่บคักอีหลี นัวแฮง หอมข้าวคั่ว คำสุดท้ายทุกคนเอ้ย
เห็นบ่ แต่กินอร่อยๆ พี่น้อง แซ่บ คำสุดท้าย
นัวๆ กินบ่อยากหยุดเลย
แซ่บ
สุดยอดทุกคนเอ้ย โอ้ แซ่บแฮง หอมปลาร้าปลาแดก จังซี่เลย นัว เอ้า พี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ มักกะฝากช่วยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามแหน่เด้อ สิ่งที่สำคัญเนาะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ แจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดช่วงใหม่เนาะทุกคน เอ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ สองคนเฮาก็สิขอตัวลาเพียงส่ำนี้แหละ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สำบายดี